สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เจ้าฟ้านักโภชนาการ ทรงเชื่อว่าจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ดี คือการเริ่มต้นจากการมีโภชนาการที่ดี
นี่นะครับขอบคุณค่ะ สำหรับผมก็สมเด็จพระเทพคือเชฟผู้ยิ่งใหญ่ของประเทศไทยครับ ท่านก็ใส่ใจกับเรื่องโภชนาการกับอาหารการกินของกับทั้งเด็กกับทั้งคนไทยทุกคน
เมื่อข้าพเจ้ายังเด็ก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเคยประกอบอาหารพระราชทาน เรียกว่า ไข่พระอาทิตย์
ครับเราก็จะมาทำเมนูง่ายๆ ซึ่งรับรองว่าใครๆก็ทำได้ โดยที่วันนี้มีน้อง 3 คนเป็นผู้ช่วย ส่วนผสมเนี่ยก็ทุกบ้านต้องมีแน่นอนก็คือมีแค่ไข่1ฟอง มีข้าวสวยหอมมะลิ น้ำปลาแล้วก็น้ำมันพืชครับผม ใครเคยทำอาหารบ้าง แสดงว่าทุกคนทำอาหารเป็นหมดนะครับ เราจะมาเริ่มทำนะครับผมวิธีทำเนี่ยเดี๋ยวให้น้องๆ3คนช่วยทำง่ายมาก เหมือนทำไข่เจียวเลยก็คือ แต่ว่าเราแค่จะใส่ข้าวลงไปผสมตอนตีไข่เท่านั้นเองนะครับผมก็เอาเริ่มก่อนเลย ใส่ข้าวก่อนครับเร็วใส่ข้าว โอเคพอใส่ข้าวเสร็จแล้ว แล้วก็ตีผสม เราก็จะน้ำปลานะครับผมก็แล้วแต่คนแต่ก็อย่ากินเค็มมากก็นิดหน่อยพอโอเค เปิดไข่ออกมา
ไปด้วย
ใส่น้ำมัน ถ้ากระทะไม่ร้อนใส่ได้ไหม
ไม่ได้
เพราะเราจะทำให้ไข่เจียวอมน้ำมันด้วยนะครับผม เอาไข่หยอดเนาะมาแล้ว น้องเขาตีไข่เข้ากับข้าวเรียบร้อยแล้ว เยอะไหม
อยากกิน
ไข่ใส่จาน นี่ หลายๆคนคงสงสัยนะครับว่าทำไมเมนูนี้ถึงเรียกว่าไข่พระอาทิตย์นะครับผม สมเด็จพระเทพทรงพระราชทานคำอธิบายว่ามีผู้ถามว่าทำไมจึงเรียกว่าไข่พระอาทิตย์ เมื่อส่องกล้องแล้วพื้นผิวดวงอาทิตย์มีลายเหมือนเมล็ดข้าว
สำหรับเมนูไข่พระอาทิตย์นั้นฐานะที่ผมเป็นนักโภชนาการต้องยอมรับนะครับว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ไข่นั้นมีวิตามิน A วิตามิน B1 B2 สำหรับข้าวหอมมะลินั้นไม่ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นอาหารที่ลือชื่อไปทั่วโลก และเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยสารอาหาร และมีคุณค่าทางโภชนาการสูงเช่นเดียวกันครับ
โครงการของสมเด็จพระเทพซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าดีมากเพราะว่าคือพูดง่ายๆคือเขาไม่ได้มีอะไรกินเขาไม่ได้มีเหมือนที่เราคิดว่าเอ้ยเรามีผักกินเรามีเนื้อกินตลอดมีการปลูกผักมีบ่อเลี้ยงปลา มี ล้าวไก่เอาไว้เก็บไข่กินซึ่งผมว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากแล้วมันค่อนข้างจะแบบเด็กที่เขาไม่มีโอกาสได้กินอาหารดีๆได้กินโปรตีนครบถ้วนแล้วซึ่งมันก็ทำให้พัฒนาการของเขาดีขึ้นการเรียนรู้ของเขาดีขึ้น แล้วก็มันทำให้เขาจะโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีขึ้น กับประเทศของเราอะไรเงี้ยครับผมสำหรับผมแล้วท่านคือ เชฟผู้ยิ่งใหญ่ของประเทศไทย แล้วก็ที่ผมพูดอย่างนั้นเพราะว่าท่านเป็นตัวอย่างที่ดี ให้กับทั้งในการดำเนินชีวิตทั้งในการ ทำอาหารทั้งในการ พบปะกับผู้คนที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าการทำอาหารเนี่ยเป็นเรื่องง่ายการทำอาหารทุกคนสามารถทำได้ และการทำอาหารสนุกซึ่งผมคิดว่า คำนิยามนี้เลยเหมาะกับท่านมากก็คือท่านเป็นเชฟผู้ยิ่งใหญ่ ของประเทศไทย
เราต้องการช่วยให้นักเรียนในโรงเรียน มีสุขภาพและอนามัยบริบูรณ์แข็งแรง รับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะ และถูกตามส่วนประกอบที่จะบำรุงร่างกาย